อืม ครับ สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Mini World สร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ เราจะมา สำรวจอะไรนะ สำรวจ สำรวจแมปผมเก่ากันจัง สำรวจแมปผมไม่ใช่ สำรวจแมปผมอะไรนะ แมปผมที่เก่ากันเลยนะครับ นี่ เหมือนถนนเลย ถนนทำสูงมาหน่อยนึง ก็มีเวอร์ชั่นใหม่มาหน่อยนึงมั่ง ผ่านมา ผ่านมาห้าเดือน ห้าหกเดือนเองนะครับ ตรงนี้ก็คือโรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏ ในชุมชนวัดสมรโกฏนะครับ จอดตรงนี้แหละแหละ จอดตรงนี้นี่แหละแหละนะครับ นี่ ก็คือโรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏ ในนี้คืออะไร วัดไข้เหรอครับ นี่ ตรงนี้เหมือนโรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏเลยนะครับ เหมือนเลย โคตรเหมือนเลย อ้าว ทำไมไม่เหมือนรูปปั้นเลย ทุบก่อนนะครับ เดี๋ยวทุบก่อน เหมือนที่โรงเรียนวัดสมรโกฏเลย เหมือนที่โรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏเลย ดูตรงนี้สิ ผ่านมาไม่ถึงปี แค่หกเดือนเองนะครับ หกเดือนเอง เหมือนโรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏเลย เหมือนเลย ไปดูในนี้กัน มานะครับ ตรงนี้ก็คืออะไร ตรงนี้เหมือนงานปัดฉิมเลยนะครับ งานปัดเหมือนเลย ต่อไปก็ไปดูข้างบน ไปดูข้างบน นะครับ นี่ เออ ข้างบน ดูข้างบน ตรงนี้เหมือนเลยนะ เหมือนห้องป หก เลย เหมือนห้องป หกทับหนึ่งเลยนะครับ ไปดูตรงนี้กัน เหมือนห้องป หกทับหนึ่งเลยเลยนะครับ นี่เหมือนเลย เหมือนเลยนะครับ นี่คือ ที เอ็น ที รองเท้าผู้ดินเผา ทอง แล้วก็อะไร โทโบ นะครับ อืม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ กดเลยครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ จบ